สวมผ้าไหมจากศูนย์ศิลปาชีพสีชมพู มีลายในตัวผ้า เป็นชุดราตรียาวประดับเพชรเหมาะแก่การสวมใส่ในงานราตรีและงานมงคลต่างๆค่ะ
เห็นแล้วบัด ตั้งกล้องบ่ถูกว่าหัน เห็นแล้วบัดเบิ่งเอ้ยโทรศัพท์เห็นแล้ว <coughs> อันให้นั่งลงก็เทื่อละคราว เดินแบบผ้าไทยเด้อค่ะเด้อเดินแบบผ้าไทยเราก็เลยพา เพื่อนๆพาพ่อแม่แม่ลงมาดูขอบคุณ แม่บัวเลิศขอบคุณเตือนใจขอบคุณปอปาตากลมตัวแทนพี่ อ่านงคาน ขอบคุณเตือนใจขอบคุณนิคม <coughs> เห็นบ่จ้ะเห็นนางงามไป
ไม่ใช่เฉพาะแต่งชุดนายตำรวจ แล้วดูเท่ smart นะครับ วันนี้มาในธีมผ้าไทยสวยงาม
ใช่ค่ะ
ผ้าไหมลายสาเกตนคร <laughs> ของคนสาเกตนครเองร้อยเอ็ดบ้านเรา นะครับ มาในธีมสวยงาม นะครับ
สวยงาม smart มากเลยนะคะ
ซูมเข้าให้แล้วเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณนะคะที่ตามโทรศัพท์คืนให้ทีมคุณหมอที่มาอยู่เวรหายไปนะคะผู้กำกับสุดยอดมากเลย
ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมเด้อค่ะเด้อ
งานกาชาดก็ดูแลเรียบร้อยไม่มีการ ทำร้ายร่างกายกันเลยเอาละค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับท่านที่จะมอบช่อดอกไม้เป็นการกุศลให้กับแม่บ้านมหาดไทยก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะ
งานเดินแบบร้อยเอ็ด ขอบคุณ แฟนๆที่เข้ามารับชม เรามางานร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะเราก็เลยมาไทย ไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชมเด้อค่ะเด้อ ถ่ายจั่งสิเห็นอยู่คันเอาลงว่าหั้นมันเหลี่ยมตา
ผ้าไทยสวมใส่ให้สนุกนะคะเป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะคะ
เดินแบบผ้าไทยเด้อจ้ะเด้อเดินแบบผ้าไทย
ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านในทุกโอกาสในงานต่างๆนะคะเราสามารถที่จะนำผ้าไทยมาออกแบบสวมใส่
เห็นในอำเภอเฮานางไป ในอำเภอเราว่าเราบ่เคยตัดสุดแพงปานนี้ปีนี้เราว่า
ได้อย่างงดงาม ไม่ว่าจะเป็นงานบุญ
มาอยู่ตกเกาหลวงตัดสุดแพงแล้วว่า
งานประเพณีหรือการไปเที่ยวต่างๆได้ทุกเพศทุกผู้ทุกวัยค่ะ
มาเด้อเพื่อนๆมาดู การเดินแบบระดับจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้ะเนี่ย ชุดผ้าไทย
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสี่ล้านดวงตานะตอนนี้นะคะ
รู้สึกวันนี้เป็นวันความสุขของพวกเราชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
สี่ล้านดวงตาค่ะขอบคุณมากๆที่เข้ามาเยี่ยมชม
ขอขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญ จากกรมนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะท่านพลเอกประยุทธ์จันทรมหา
คนก็กำลังเดินไปจะเดินไป
กรมนจังหวัดร้อยเอ็ดและภริยาคุณจิราพรจันทรมหาค่ะ
แต่มันมายืนบังหน้าฮ้านตุข่อยเนาะ
สำหรับคู่ต่อไปจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านภัคพลการธุรกิจโกศลรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดและคุณพานุพงษ์แพรลิ้นฟ้าผู้บริการกองสาธารณสุขอบจร้อยเอ็ดค่ะ
หัวพ่อใหญ่นี่ยืนสองคน คู่นี่เสียเลี้ยงเลี้ยงยืนบัง <coughs> นั่งลงเออนั่งลงให้ข่อยแหน่ นั่งลงให้แหน่